เผ็ดไม่เผ็ดดูครับ เหงื่อแตก เผ็ดโคตร เหมาะ เข้ากันมาก โอเคครับก่อนอื่นนะผมก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้คุณผู้ชมผมจะกินเมนูที่ชื่อว่ายำเป็ดครับผม เผ็ดระเบิดเลยครับ อันนี้เป็นเมนูที่โคตรโคตรเผ็ดเลยนะครับ เป็นอาหารเหนือนะครับ ยำตัวนี้คือผมใส่พริกลาบเข้าไป แล้วก็ผสมด้วยอันนี้ครับผมน้ำซุปนะฮะน้ำซุปขิงข่าตะไคร้นะครับกระเทียมหอมแดงนะครับเคี่ยวเข้ากับเนื้อเป็ดนะครับ แล้วก็ใส่พริกลาบทีหลังนะ โอเค ตอนนี้ น้ำลายใหญ่แล้ว <coughs> เรามากินกันเลยครับ วันนี้จะเป็นประเภทซุปนะฮะนี่คือส่วนของเนื้อเป็ดทั้งหมดนะ กำลังร้อนได้ที่คุณผู้ชม กินข้าวเหนียวครับ วันนี้ this is a ข้าวเหนียวนะครับ มีความเผ็ดมันต้องใช้ข้าวเหนียวช่วย อันนี้หนังเป็ดอ่ะอันดับแรก กรอบมาก นุ่มด้วย นี่คือเคี้ยวกระดูกมาด้วย ตามด้วยซุปด้วยเผ็ดเบอร์นี้ อร่อย ตามด้วยข้าวเหนียว จิ้มน้ำไป ต่อมาจะกินกระดูกครับ กระดูกเป็ด ต้องกินข้าวเหนียว เข้ากันมาก ปากแทบหลุดนะ เดี๋ยวผมหาที่ใส่กระดูกแป๊บนึง คือแบบ เผ็ดสะใจมากๆคุณผู้ชม ดูสีน้ำซุปผมก็คือแบบ เนี่ย เผ็ดมาก เวลาข้าวเหนียวนะครับ จ้ำเข้าไปที่น้ำนะ เหมาะขนาดเลยครับ ข้าวเหนียวนะครับมันจะดึงแบบ ความเผ็ดนะครับออกไปนะครับ แล้วจะทำให้ เรากินแบบเผ็ดๆไวนะฮะ มือผมนี่คือแบบยังมีหมิ่นหม้อติดอยู่ โคตรเด็ด พริกลาบที่เป็นยี่ห้อสำเร็จนะครับ <coughs> อร่อยว่ะ โคตรอร่อยอ่ะ กินข้าวเหนียวแบบคนเมืองนะครับใช้มือปั้นนะ <coughs> ถ้ากินแบบภาคกลางนะครับก็จะใช้ช้อนส้อมนะ อันนี้คือที่ทิ้งกระดูกนะครับ แซ่บเวอร์ สุดยอด ถ้ากินร่วมโต๊ะคนอื่นอย่ากินแบบผมนะอันนี้คือกินแบบมูมามนะ นี่กินเองนะครับ ขี้เกียจเปิดแอร์ครับคือ ซึมซับความเผ็ดของ รสชาติเต็มๆอะ อันนี้เครื่องในนี่ตับเป็ดครับคุณผู้ชม โอ้ ขอตับเป็ดหน่อย มันก็จะหนึบๆนะ เนื้อเป็ดติดฟันครับฟันที่อุดมาใหม่ครับ อันนี้ส่วนไหนไส้เหรอ กับใบโหระพา ห้องเพื่อนเห็นสายตาผมนะ เมาเบียร์นะครับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับความเผ็ดเลยนะ อันนี้คือวิงครับปีกครับ ส่วนปีกนี่คือ ต้องทนุถนอมนะ ผมลูกข้าวเหนียวนะไม่ต้องดราม่าก็ได้นะครับกินได้หมดครับ กระดูกครับ <coughs> พอมันเป็นกระดูกก็ต้องออกนะ อร่อย จะติดว่าปีกมันเนี่ยกระดูกเยอะไปหน่อย กินยังไม่หมดเลยเนี่ย เผ็ดว่ะ คิดถึงน้องเบียร์ที่อยู่ในตู้เย็น เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ช่วงนี้ช่องนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นกินกับร้องเพลงนี่แหละครับ อีกช่องหนึ่งช่องหลักผมก็เกี่ยวกับสัตว์นะครับ ติดตามได้ทั้งสองช่องนะ ทั้ง YouTube AunAtc แล้วก็ปลากัดป่าสตูดิโอนะครับ เผ็ดไม่เผ็ดดูครับ เหงื่อแตก เผ็ดโคตร เหมาะ ส่วนนี้ครับ ส่วนหนังติดปีกครับ เหงื่อแตกแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ เผ็ดมาก อ๋อ ข้าวเหนียว อ่ะ ใครอยากได้สูตรในคลิปนี้นะฮะ คือเป็นเมนูอาหารเหนือนะครับ ขอแค่ 100 ไลค์ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับวันหลัง โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ อร่อย จะไปกินเนี้ยให้หมด แต่ถ้าอัดมันคงอีกนานครับ